สำหรับ quest อาโธรัคซีออน การลอกเลียนที่ไม่น่าให้อภัยครับ สำหรับคนที่ยังติดติดกันอยู่ ก็คือ หลักๆตัวของ เอ่อ summon ที่เราเสกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีอยู่สามท่า ก็จะมี ฟันขวา แบบนี้เป็นเอาโล่ตวัดนะครับ แล้วก็จะมี ทุบตรงกลาง แล้วก็ฟันซ้าย แบบนี้นะครับ แล้วก็โดยปกติเราก็จะกำหนดให้ ฟันซ้ายเนี่ยเป็นหนึ่ง ปุ๊บแบบนี้ฟันซ้ายแล้วก็ต่อไปจะเป็น ฟันขวาแบบนี้ ขวาเราจะให้เป็นสองนะครับแล้วก็ ทุบตรงกลางเราจะให้เป็นเอ่อเป็นสาม ก็วิธีก็คือว่าตัวบอสจะ ออกท่าทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครับซึ่ง เอ่อแปดครั้งแรกเนี่ยจะเป็น pattern ที่เราจะต้อง เอ่อจดจำว่าเขาเขาทำอะไรไปบ้างแล้วเราก็ เอ่อตอนสามครั้งสุดท้ายเนี่ย เราจะต้องมาเหยียบเอ่อแป้นพวกนี้ให้บอสมันออกท่าตามที่เขาเคยออกมาก่อนครับ โดยที่เราจะ มันจะเป็นเอ่อ pattern นี้เสมอคือว่า วงที่หนึ่งหรือวงนี้เนี่ยจะเป็นท่าที่ทำให้บอสเอ่อ ฟันซ้าย แบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ย ตรงที่สองจะเป็นฟันขวา เดี๋ยวนี้ต้อง reset บอสใหม่เนาะอันนี้เป็นฟันขวาแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นบอสทุบตรงกลางนะครับซึ่ง เราก็สามารถจำได้เลยว่าบอสเนี่ยออกออกท่าอะไรไปบ้างอาจจะพิมพ์ไว้ในช่องแชทก็ได้เดี๋ยวเรา ลองเรียกออกมาอีกทีหนึ่ง ก็เนี่ยครับอ่าเป็นอันนี้ก็ซ้ายเนาะเป็นหนึ่ง ซ้ายอีกทีเป็นหนึ่ง แล้วก็ ขวาเนาะก็เป็นสองครับแล้วก็ตรงกลางก็เป็นสาม อันนี้ก็ขวาอีกก็เป็นสอง ขวาอีกเป็นสอง ฟันซ้ายเป็นหนึ่งแล้วก็ จบด้วยขวาเป็นสองเพราะว่าครบครบแปดแล้ว พอมันขึ้นฝุ่นสีทองจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเอ่อจำแล้วนะครับเป็นแค่มันบอกว่า เอ่อถ้าอะไรที่มันปล่อยจะต้องเหยียบตรงไหนเฉยๆซึ่งมันจะฟิกไว้แล้วว่าตรงนี้เป็น เอ่อฟันซ้ายหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นฟันขวาสองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น เอ่อทุบกลางสามอ่ะอย่างเมื่อกี้ก็คือเราจะต้องทำตามนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สองก็หนึ่งเลย อ่าบอสก็จะฟันซ้ายปุ๊บ แล้วเราก็หนึ่งอีกรอบนึง โอเคต่อไปเราก็ไปสองตามตามโพยที่เราจดไว้นะครับ สองเสร็จแล้วเราก็มาสาม แล้วเราก็ไปสองอีกทีนึง แล้วก็สองอีกทีนึง จะให้มันออกท่าก่อนนะครับ แล้วก็หนึ่ง โอเค แล้วก็จบที่สอง เสร็จแล้วลูกบอลข้างหลังก็จะเอ่อ ขึ้นให้คุยจบ quest แบบนี้ครับผม เป็นสว่างสว่าง